ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัฏฐโขภะคะวาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกนทัญโย อัญญาสิวัตโพโกนทัญโย ติ เอาเอามือลง นั่งฟังใน ท่าที่สบาย บัดนี้ อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอาสาฬหบูชากถา เพื่อเป็นการประดับประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมีของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่ได้น้อมกายเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ธรรมะนี้ ยังดำรงคงอยู่ด้วยดีตลอดมาจนถึงทุกวันนี้ นับเป็นบุญราศีอันดีงาม ต่อผู้ที่ได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ ตามในแห่งพระสูตรพระวินัย และพระอภิธรรมปิฎก ฉะนั้น จะขอหยิบยกธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงชี้แจงเป็นลำดับสืบไป ดังมีใจความตามพระบาลีที่ยกเป็นอุเทศบทว่า อัตโขภควาอุทานัง อุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ โกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย แปลเป็นใจความตามภาษาไทยว่า ครั้งนั้นแล องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเปล่งอุทานขึ้นว่า ท่านผู้เจริญโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอท่านผู้เจริญโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในวันขึ้นสี่ห้าสิบห้าค่ำเดือนแปด เมื่อ สองพันหกร้อยเจ็ด ปีที่แล้วมาณป่าอิสิปตนมฤคทายวันแขวงเมืองพาราณสี แคว้นกาสี ได้มีเหตุอัศจรรย์อันควรแก่การหวนระลึก และจารึกจดจำสามประการ คือ หนึ่ง เป็นวันที่พระบรมชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรกโดยการแสดงประถมเทศนา มีชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร สอง เป็นวันที่มีพระอริยสงฆ์บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก และสาม เป็นวันที่แก้วอันประเสริฐสามประการ สามดวงปรากฏครบสมบูรณ์ อันว่าแก้วทั้งสามดวงนี้ คือ พระรัตนตรัยอันประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จึงเรียกวันนี้ว่า วันอาสาฬหบูชา หรือวันอาสาฬหปุณณมีบูชา แปลว่าการบูชาพระรัตนตรัย ในดิถีวันเพ็ญเดือนแปด นับตั้งแต่ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ ทรงยังสาธยายแห่งพระมหากรุณาธิคุณ ให้หลั่งไหลเจือจุนประชาราษฎร์ เสด็จออกประกาศพระพุทธพระพุทธธรรมคำสอน เริ่มต้นที่อารดาบทและอุทกดาบท ผู้ที่พระองค์เคยไปศึกษาวิชาด้วย แต่ท่านทั้งสองได้สิ้นชีวิตไปแล้ว จึงทรงมุ่งหน้าไปป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นสถานที่อยู่ของปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นั่นคืออัญญาโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัจฉริ ผู้ซึ่งเคยเคารพศรัทธาในพระองค์ เฝ้าดูแลปรนนิบัติ อุปถากเมื่อครั้งยังบำเพ็ญทุกขกริยา วันที่พระพุทธองค์เสด็จมาถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นเวลาพลบค่ำของวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนอาสาฬหะ วันรุ่งขึ้นเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ พระมหาสมณะผู้เป็นพุทธรัตนะคือแก้วอันประเสริฐดวงที่หนึ่ง ได้ประกาศพระธรรมรัตนะ คือแก้วอันประเกิด แก้วอันประเสริฐดวงที่สอง พระธรรมที่ทรงแสดง นี้มีชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแปลว่า พระสูตรที่แสดงถึงการหมุนกงล้อแห่งพระธรรมให้เคลื่อนไป มีเนื้อหาที่แสดงถึงที่สุดสองสาย เป็นหนทางที่บรรพชิตไม่ควรยึดถือปฏิบัติ สายที่หนึ่งคือ กามสุขัลลิกานุโยค อันได้แก่การประกอบตนไปด้วยความสุขอันเกิดจากการตามใจ ด้วยอำนาจแห่งความยาก เป็นทางอันไม่ประเสริฐ ทำให้หลงประมาทมัวเมา สายที่สองคืออัตตกลิมัฏฐานุโยค คือการบำเพ็ญตนให้เป็นด้วยความทรมาน ทางกายนี้เป็นวิธีการที่ไม่มีประโยชน์ ทำตนให้ลำบากเสียเปล่า พระอริยเจ้าไม่สรรเสริญ พระองค์ได้ทรงทดลองกระทำมาแล้ว และทำได้ยิ่งยวดกว่าใคร แต่สิ่งที่พระองค์ทรงยกขึ้นแสดงว่าเป็นหนทางอันประเสริฐควรประพฤติสั่งสมให้มาก จะเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้พร้อม ที่จะนำพาไปถึงซึ่งฟากฝั่งแห่งพระนิพพาน